หลายคนคิดว่า อิสรภาพทางเวลาคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมากที่สุด หลายคนคิดว่ามันคือการไม่ต้องทำงาน การมีเงินเยอะ หรือการใช้ชีวิตตามใจ แต่ความจริงอิสรภาพทางเวลาไม่ได้เริ่มจากการมีเวลามากขึ้น แต่มันเริ่มจากการไม่ถูกเวลาไล่ล่า อินทรีไม่ได้มีเวลามากกว่านกตัวอื่น แต่มันไม่ปล่อยให้เวลาเป็นศัตรู มันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรบิน เมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรนิ่งเพื่อมองจากที่สูง มนุษย์จำนวนมากไม่มีอิสรภาพทางเวลา ไม่ใช่เพราะงานเยอะ แต่เพราะใจถูกความกลัวบังคับให้ต้องรีบตลอดเวลา รีบหาเงิน รีบพิสูจน์ รีบตอบสนอง และรีบตามโลก จนลืมถามว่ากำลังใช้เวลาของตัวเองไปเพื่ออะไร อิสรภาพทางเวลาจึงไม่ใช่เรื่องของตาราง แต่เป็นเรื่องของจิตใจที่ไม่ถูกเร่งโดยสิ่งที่ไม่จำเป็น อินทรีไม่บินทั้งวัน เพราะมันรู้ว่าการบินคือการใช้พลังสูงสุด มันเลือกใช้พลังเฉพาะตอนที่จำเป็นจริง ๆ และรักษาพลังส่วนใหญ่ไว้เพื่อชีวิตระยะยาว การใช้เวลาของมนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเราใช้ทุกชั่วโมงไปกับการตอบสนองเร่งด่วน เราจะไม่มีพลังเหลือสำหรับสิ่งสำคัญ และสุดท้ายเวลาจะกลายเป็นสิ่งที่กัดกินชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว อิสรภาพทางเวลาเริ่มจากการแยกให้ออกว่า สิ่งไหนเร่งจริง และสิ่งไหนแค่เสียงดัง คนจำนวนมากเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ เพราะมันดัง และละเลยเรื่องที่สำคัญเพราะมันเงียบ อินทรีเลือกฟังความเงียบ เพราะความเงียบคือที่ซ่อนของความจริง เมื่อเรากล้าลดเสียงรบกวนลง เราจะเริ่มเห็นว่าหลายอย่างที่เราทำทุกวันไม่ได้พาไปไหน แต่มันแค่ทำให้รู้สึกว่ายุ่ง และความยุ่งนั้นถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความก้าวหน้า อิสรภาพทางเวลาจึงเริ่มจากการหยุดยุ่งอย่างไร้ทิศ และเริ่มนิ่งอย่างมีเป้าหมาย อินทรีไม่ตอบสนองต่อทุกการเคลื่อนไหวในป่า แต่มันตอบสนองเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอด และการบินต่อไปได้อีกนาน มนุษย์ที่อยากมีอิสรภาพทางเวลาต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางชีวิต แม้สิ่งนั้นจะดูดีในสายตาคนอื่น การตอบรับทุกอย่างคือการยกอำนาจเวลาให้คนอื่น และการปฏิเสธอย่างมีสติคือการดึงอำนาจนั้นกลับคืนมา อิสรภาพทางเวลาไม่ได้เกิดจากการว่าง แต่เกิดจากการเลือกอย่างชัดเจนว่าจะใช้เวลาที่มีอยู่กับอะไร อินทรีรู้ว่ามันไม่สามารถบินได้ตลอดไปในหนึ่งวัน มันจึงจัดสรรช่วงเวลาการบินอย่างแม่นยำ มนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเรายังใช้พลังสมองและพลังใจไปกับเรื่องเล็กตลอดวัน เราจะไม่มีพลังเหลือสำหรับการคิดเชิงลึก การวางแผนระยะยาว และการสร้างชีวิตที่ไม่ต้องเร่งอีกต่อไป อิสรภาพทางเวลาจึงผูกติดกับอิสรภาพทางความคิดอย่างแยกไม่ออก เมื่อใจเร่ง เวลาจะสั้น เมื่อใจนิ่ง เวลาจะยาวขึ้นโดยไม่ต้องเพิ่มชั่วโมงจริง อินทรีย์สอนเราว่าการพักไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือกลยุทธ์ การพักที่ถูกต้องทำให้การลงมือครั้งถัดไปแม่นยำขึ้นหลายเท่า และประหยัดเวลามากกว่าการฝืนทำต่อทั้งที่พลังหมด มนุษย์จำนวนมากเสียเวลาไปกับการแก้ความผิดพลาดที่เกิดจากความเหนื่อย มากกว่าการพักอย่างมีสติ อิสรภาพทางเวลาจึงไม่ได้หมายถึงการพักทั้งวัน แต่หมายถึงการพักให้พอ เพื่อไม่ต้องเสียเวลาซ่องชีวิตในภายหลัง อินทรีย์ที่มีอายุจะยิ่งเลือกพักมากขึ้น เพราะมันรู้ว่าทุกการบินที่ไม่จำเป็นคือการลดโอกาสการบินในอนาคต ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน เมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา เราจะไม่ใช้มันเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครดูอีกต่อไปแล้ว แต่จะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนจริง อิสรภาพทางเวลายังหมายถึงการไม่ถูกอดีตและอนาคต ขโมยเวลาปัจจุบันไป คนจำนวนมากใช้เวลาวันนี้ไปกับการเสียใจเรื่องเก่า และกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดทำให้เวลาปัจจุบันหายไปโดยไม่ได้ใช้จริง อินทรีย์อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ มันไม่เสียพลังคิดถึงเหยื่อที่พลาดไป และไม่กังวลเหยื่อในวันพรุ่งนี้ มันทำหน้าที่ของมันในจังหวะนั้นอย่างสมบูรณ์ มนุษย์ที่อยากมีอิสรภาพทางเวลาต้องกล้าฝึกอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าให้ลึกขึ้น เพราะความลึกทำให้เวลาไม่สูญเปล่า และความลึกทำให้หนึ่งชั่วโมง มีค่ามากกว่าสิบชั่วโมงที่ใจลอย อิสรภาพทางเวลาในระดับลึกที่สุด คือการไม่ต้องเร่งเพื่อหนีชีวิตเดิม แต่เลือกเดินในจังหวะที่ตัวเองควบคุมได้ อินทรีย์ไม่หนีป่า แต่มันรู้จักป่า และบินเหนือมันอย่างเข้าใจ เมื่อมนุษย์เข้าใจชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เวลาจะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยให้เราสร้างสิ่งสำคัญอย่างสงบมั่นคงและยั่งยืน และจากการเข้าใจอิสรภาพทางเวลานี้เอง เราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เงินควรทำหน้าที่อะไรในชีวิต และไม่ควรทำหน้าที่อะไร ซึ่งจะพาเราไปสู่ชุดที่สองของ อี พี นี้ การใช้เงินเพื่อซื้อเวลาอย่างมีสติ และไม่ลากชีวิตโดยไม่รู้ตัวครับพี่
คนจำนวนมากคิดว่าการมีเงินคือการมีอิสรภาพทางเวลา แต่ความจริงคือหลายคนยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ เวลากลับยิ่งหายไปมากเท่านั้น เพราะเงินที่ไม่มีสติจะซื้อภาระ ซื้อความวุ่นวาย และซื้อความคาดหวังเพิ่มเข้ามาในชีวิต อินทรีย์ไม่ใช้พลังเพื่อสะสม แต่ใช้พลังเพื่อรักษาความสามารถในการบินต่อไป เงินของมนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเงินไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเบาขึ้น นิ่งขึ้น และมีเวลามองจากที่สูงมากขึ้น เงินนั้นกำลังทำงานผิดหน้าที่ การใช้เงินเพื่อซื้อเวลาไม่ใช่การใช้เงินเพื่อความสบายชั่วคราว แต่คือการใช้เงินเพื่อลดสิ่งที่กินพลังชีวิตในระยะยาว อินทรีไม่บินต่ำ เพราะบินต่ำต้องหลบหลีกมาก ต้องใช้แรงมาก และต้องเสี่ยงมาก มันเลือกบินสูง เพราะที่สูงปลอดภัย และประหยัดพลังชีวิตมากกว่า เมื่อแปลงมาเป็นการใช้เงิน การบินสูงคือการใช้เงินเพื่อลดความซับซ้อนของชีวิต ไม่เพิ่มมันเข้าไป คนจำนวนมากใช้เงินเพื่อซื้อของที่ต้องดูแล ใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา และใช้เงินเพื่อเข้าไปอยู่ในสังคมที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา และสุดท้ายเงินที่หามาทั้งหมด ก็กลายเป็นภาระที่กินเวลาและพลังใจมากกว่าสิ่งที่มันควรจะให้ การใช้เงินแบบอินทรีย์จึงเริ่มจากคำถามง่ายแต่ลึกว่า เงินก้อนนี้จะช่วยให้ฉันมีเวลามองชีวิตชัดขึ้น หรือทำให้ฉันต้องวิ่งเร็วขึ้น ถ้าคำตอบคือทำให้วิ่งเร็วขึ้น แม้จะดูดีในสายตาคนอื่น เงินนั้นไม่ควรถูกใช้ อินทรีย์ไม่ใช้พลังทุกครั้งที่มีโอกาสบิน แต่มันเลือกบินเฉพาะตอนที่จำเป็นจริง การใช้เงินก็เช่นกัน ไม่ใช่ทุกโอกาสที่ควรจ่าย ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำได้แล้วควรทำ เพราะทุกการใช้เงินคือการตัดสินใจเกี่ยวกับเวลาชีวิตในอนาคต บางการใช้เงินอาจประหยัดเวลาในวันนี้ แต่ขโมยเวลาในวันข้างหน้า เช่น การซื้อความสะดวกที่ทำให้เกิดนิสัยพึ่งพา หรือการจ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ควรแก้ตั้งแต่ต้น อินทรีย์สอนเราว่าความฉลาดคือการมองผลลัพธ์ไกลกว่าปัจจุบัน การใช้เงินเพื่อซื้อเวลาที่แท้จริง คือการลงทุนในระบบ ไม่ใช่การแก้เฉพาะหน้า เช่น การจ่ายเพื่อจัดระเบียบชีวิต การจ่ายเพื่อเรียนรู้ทักษะที่ลดเวลาการทำงานในอนาคต หรือการจ่ายเพื่อสุขภาพที่ทำให้เรามีพลังใช้เวลาได้เต็มที่มากขึ้น เงินที่ใช้แบบนี้อาจไม่ให้ความสุขทันที แต่ให้ความสงบและความมั่นคงในระยะยาว อินทรีย์รักษาพลังของมันอย่างจริงจัง เพราะมันรู้ว่าถ้าพลังหายไป เงินหรือเหยื่อก็ไม่มีความหมาย มนุษย์ที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่ใช้เงินแลกกับความเครียดเรื้อรัง ไม่ใช้เงินแลกกับการนอนที่ไม่มีคุณภาพ และไม่ใช้เงินแลกกับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บั่นทอนใจ เพราะสิ่งเหล่านี้คือโจรขโมยเวลาที่ร้ายแรงที่สุด การใช้เงินอย่างมีสติยังหมายถึงการกล้าจ่ายเพื่อปฏิเสธ เช่น การจ่ายเพื่อไม่ต้องทำงานบางอย่าง การจ่ายเพื่อออกจากความสัมพันธ์ที่กินพลัง หรือการจ่ายเพื่อซื้อความสงบในบางช่วงชีวิต คนจำนวนมากกลัวเสียเงินแต่ไม่กลัวเสียเวลา เพราะมองไม่เห็นมูลค่าที่แท้จริงของเวลา อินทรีย์มองพลังชีวิตเป็นทุนหลัก และเงินเป็นเพียงเครื่องมือเสริม มนุษย์ที่เข้าใจเรื่องนี้จะเปลี่ยนวิธีใช้เงินทันที จากการถามว่าคุ้มไหม เป็นการถามว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตนิ่งขึ้น หรือวุ่นวายขึ้น การใช้เงินเพื่อซื้อเวลาอย่างมีสติยังต้องมาพร้อมกับการรู้จักคำว่าพอ เพราะถ้าไม่มีจุดพอ เงินจะไม่พาไปสู่อิสรภาพ แต่จะพาไปสู่ความไม่รู้จบ อินทรีกินพอดี เพราะน้ำหนักที่เกินจะทำให้บินลำบาก มนุษย์ที่ใช้เงินแบบไม่รู้พอ จะมีภาระมากขึ้น มีสิ่งต้องดูแลมากขึ้น และมีเวลาน้อยลงเรื่อยๆ แม้รายได้จะเพิ่มขึ้นก็ตาม การมีน้อยแต่เลือกดีทำให้ชีวิตเบากว่าการมีมาก แต่แบกทุกอย่างไว้เอง อิสรภาพทางเวลาจึงไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการเลือกอย่างชาญฉลาด และกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เงินที่ใช้ถูกทางจะทำให้เวลาขยายออก โดยไม่ต้องเพิ่มชั่วโมงจริง เพราะเมื่อชีวิตเรียบง่ายขึ้น การตัดสินใจจะน้อยลง ความเครียดจะลดลง และพลังจะถูกใช้ไปกับสิ่งสำคัญจริง ๆ อินทรีไม่เสียแรงกับการบินวนโดยไม่จำเป็น มันเลือกเส้นทางที่ตรงและปลอดภัยที่สุด การใช้เงินแบบอินทรีย์ก็เช่นกัน คือการเลือกเส้นทางชีวิตที่ตรงกับตัวตน ไม่อ้อมเพื่อเอาใจใคร และไม่เพิ่มภาระเพื่อพิสูจน์อะไรให้โลกเห็น เมื่อเราเริ่มใช้เงินเพื่อซื้อเวลาอย่างมีสติ เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องเร่งเหมือนเดิม ไม่ต้องแน่นทุกวัน และไม่ต้องหนีจากตัวเองอีกต่อไป และจากความนิ่งนี้เอง เราจะเริ่มเห็นคำถามที่ลึกขึ้นว่า ถ้ามีเวลาแล้ว เราควรใช้เวลานั้นไปกับอะไร เพื่อไม่ให้ชีวิตว่างเปล่าและหลงทาง ซึ่งจะพาเราไปสู่ชุดที่ สาม ของ อี พี นี้ครับ การเลือกใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การพัก หรือการบริโภคชีวิตครับ
เมื่อมนุษย์เริ่มมีอิสรภาพทางเวลาแล้วคำถามที่สำคัญกว่าจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆว่า ควรใช้เวลานั้นไปกับอะไร เพราะเวลาเปล่าไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความหมาย และการพักอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอ ถ้าไม่มีทิศทางรองรับ อินทรีไม่บินเพื่อฆ่าเวลา แต่มันบินเพื่อทำหน้าที่ของมันในระบบธรรมชาติอย่างชัดเจน เวลาที่อินทรีไม่บิน มันก็ไม่ได้สูญเปล่า เพราะมันใช้เวลานั้นเพื่อฟื้นพลัง มองภาพรวม และเตรียมตัวสำหรับการลงมือครั้งถัดไป การใช้เวลาของมนุษย์ที่มีคุณค่าจึงไม่ใช่การทำให้เต็ม แต่คือการทำให้ตรงกับบทบาทชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง หลายคนมีเวลาแต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไร เมื่อไม่มีใครบังคับ ไม่มี deadline และไม่มีแรงกดดันจากภายนอก ความว่างนั้นจึงกลายเป็นความหลงทางอย่างเงียบๆ อินทรีไม่หลงทาง เพราะมันรู้ชัดว่าหน้าที่ของมันคืออะไร และมันใช้เวลาทั้งหมดเพื่อสนับสนุนหน้าที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการบิน การพัก หรือการรอจังหวะ มนุษย์ที่อยากใช้อิสรภาพทางเวลาอย่างแท้จริง ต้องกลับมาถามตัวเองอย่างจริงใจว่า บทบาทของเราคืออะไรในช่วงชีวิตนี้ ไม่ใช่บทบาทที่สังคมให้ ไม่ใช่บทบาทที่ครอบครัวคาดหวัง แต่คือบทบาทที่สอดคล้องกับพลังความสามารถ และประสบการณ์ที่เรามีอยู่จริง
เมื่อบทบาทชัด การใช้เวลาจะไม่สับสนอีกต่อไป เพราะทุกการตัดสินใจจะมีเข็มทิศภายในรองรับ การใช้เวลาที่สร้างคุณค่าไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องสอดคล้องกับตัวตน อินทรีไม่ได้พยายามเป็นนกทุกชนิด มันเป็นอินทรีให้ดีที่สุด และใช้เวลาทั้งหมดเพื่อพัฒนาความคมของการเป็นอินทรี มนุษย์จำนวนมากใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการพยายามเป็นคนอื่น จนลืมพัฒนาสิ่งที่ตัวเองถนัดจริง ๆ การใช้เวลาอย่างมีคุณค่าจึงเริ่มจากการหยุดเปรียบเทียบและหยุดเลียนแบบ แล้วหันกลับมาลงลึกกับสิ่งที่เราทำได้ดี และทำได้ลึกกว่าคนทั่วไป เมื่อเราลงลึกพอ คุณค่าจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องอธิบายมาก การใช้เวลายังต้องอาศัยความกล้าที่จะอยู่กับความเงียบ เพราะคุณค่าที่แท้จริงมักเติบโตในความเงียบ ไม่ใช่ในเสียงปรบมือ อินทรีใช้เวลาจำนวนมากอยู่บนที่สูงอย่างเงียบๆ ไม่มีใครเห็น แต่ช่วงเวลานั้นคือช่วงที่มันอ่านลม อ่านทิศ และเตรียมการลงมือที่แม่นยำ มนุษย์ที่ใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่า จะไม่วัดความคุ้มค่าจากจำนวนสิ่งที่ทำ แต่จากความลึกของสิ่งที่ทำ หนึ่งชั่วโมงที่ใช้กับงานที่สอดคล้องกับตัวตน อาจมีค่ามากกว่า สิบ ชั่วโมง ที่ทำไปเพื่อหลบหนีความว่างเปล่า เวลาที่ใช้ไปกับการพัฒนาปัญญา ทักษะ และความเข้าใจชีวิต จะสะสมเป็นทุนระยะยาวที่ไม่มีใครแย่งไปได้ การใช้เวลาอย่างมีคุณค่ายังหมายถึงการเลือกไม่ทำบางอย่างอย่างตั้งใจ เพราะทุกการตอบตกลงคือการปฏิเสธอย่างอื่นโดยอัตโนมัติ อินทรีไม่บินต่ำเพราะรู้ว่าการบินต่ำต้องหลบหลีกมากและเสี่ยงมาก การใช้เวลาของมนุษย์ก็เช่นกัน กิจกรรมบางอย่างอาจดูสนุก ดูง่าย แต่ดึงเราไปอยู่ในระดับที่ต้องใช้พลังมากโดยไม่เกิดคุณค่าในระยะยาว การเลือกไม่ทำคือทักษะขั้นสูงของคนที่เข้าใจคุณค่าของเวลาอย่างแท้จริง เมื่อเราเริ่มเลือกใช้เวลาบนกิจกรรมที่สอดคล้องกับบทบาทชีวิต ใจจะเริ่มสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังของใคร และไม่ต้องเติมเต็มความว่างด้วยสิ่งชั่วคราว การใช้เวลาที่ดีจะทำให้เรารู้สึกเต็ม แม้จะทำไม่มาก และรู้สึกมั่นคง แม้จะไม่เร่งรีบ อินทรีไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง เพราะมันรู้ว่าการมีอยู่ของมันคือคำตอบอยู่แล้ว มนุษย์ที่ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องอธิบายมาก แต่ให้ผลลัพธ์เป็นเครื่องยืนยันแทน การใช้เวลายังต้องสอดคล้องกับช่วงวัยและพลังชีวิตในแต่ละช่วง ไม่ใช่ใช้สูตรเดียวทั้งชีวิต อินทรีหัวงอกจะบินน้อยลงแต่แม่นขึ้น มนุษย์วัยหลังจะใช้เวลาน้อยลงกับการพิสูจน์ และมากขึ้นกับการส่งต่อ การถ่ายทอด และการสร้างร่องรอยที่มีความหมายมากกว่าความสำเร็จส่วนตัว เมื่อเวลาถูกใช้ไปกับสิ่งเหล่านี้ ความรู้สึกว่างเปล่าจะหายไป และถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอมอย่างเงียบๆ ซึ่งเป็นความมั่งคั่งทางใจที่เงินซื้อไม่ได้
การใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริง จึงไม่ใช่การเติมชีวิตให้เต็ม แต่คือการกลั่นชีวิตให้เข้มข้นขึ้น เมื่อกลั่นได้พอ ชีวิตจะไม่ต้องเร่ง เพราะทุกช่วงเวลามีความหมายในตัวเอง และจากความเข้าใจนี้เอง เราจะเริ่มเห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่ได้มา แต่วัดจากสิ่งที่เรากลายเป็นระหว่างทาง ซึ่งจะพาเราไปสู่จุดที่ สี่ ของ อี พี นี้ การวัดความสำเร็จใหม่แบบอินทรีย์ที่ไม่ทำให้ชีวิตหลงทางอีกต่อไปครับพี่
มนุษย์จำนวนมากเหนื่อยกับชีวิตไม่ใช่เพราะล้มเหลว แต่เพราะวัดความสำเร็จผิดมาตลอดทั้งชีวิต เราเติบโตมากับการวัดผลแบบฝูง ดูว่าใครได้มากกว่าใคร เร็วกว่าใคร ใหญ่กว่าใคร และใครดูประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นมากที่สุด การวัดแบบนี้ทำให้ชีวิตกลายเป็นการแข่งขันไม่รู้จบ และไม่มีวันถึงเส้นชัย เพราะเส้นชัยถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ตามมาตรฐานของคนอื่น อินทรีไม่รู้จักคำว่าแข่ง มันรู้จักเพียงคำว่าเหมาะสม เหมาะกับจังหวะ เหมาะกับพลัง และเหมาะกับเส้นทางของมันเอง การวัดความสำเร็จแบบอินทรีย์จึงไม่อิงกับเสียงปรบมือ แต่ยึดจากความสมดุลภายในว่า ชีวิตยังบินได้หรือไม่ ยังนิ่งพอหรือไม่ และยังเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า เมื่อแปลงมาสู่ชีวิตมนุษย์ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การได้มากขึ้น แต่คือการไม่หลงทางมากขึ้น หลายคนมีเงินมากขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น แต่ใจกลับกระสับกระส่ายมากขึ้น เวลาหายไปมากขึ้น และความสัมพันธ์พังลงอย่างเงียบๆ ถ้าความสำเร็จแลกมาด้วยการสูญเสียสิ่งเหล่านี้ อินทรีย์จะไม่เรียกมันว่าความสำเร็จ แต่เรียกว่าการบินผิดระดับ การวัดความสำเร็จใหม่จึงเริ่มจากการถามตัวเองว่า ชีวิตที่กำลังเดินอยู่นี้ทำให้เรานอนหลับได้หรือไม่ ตื่นมาแล้วอยากใช้ชีวิตต่อหรือไม่ และยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองโดยไม่ต้องมีใครเห็นหรือเปล่า อินทรีย์บินสูง แต่ไม่ห่างจากตัวเอง มันไม่หลงลืมสัญชาตญาณของมันแม้จะอยู่เหนือป่า เมื่อมนุษย์เริ่มวัดความสำเร็จจากความนิ่งของใจ แทนความวุ่นวายของภาพลักษณ์ การตัดสินใจจะเปลี่ยนทันที เราจะกล้าช้าลงโดยไม่รู้สึกผิด กล้าปฏิเสธโดยไม่กลัวตกขบวน และกล้าเลือกเส้นทางที่ไม่คึกคัก แต่สอดคล้องกับชีวิตจริงมากกว่าเดิม การวัดความสำเร็จแบบอินทรีย์ยังเน้นที่ความต่อเนื่อง ไม่ใช่ความหวือหวา ความสำเร็จที่แท้จริงคือการที่เรายังทำสิ่งสำคัญได้ต่อเนื่องโดยไม่หมดแรง ไม่ใช่การเร่งสุดตัว แล้วหายไปจากชีวิตของตัวเอง อินทรีไม่บินแรงทุกวัน แต่มันบินได้ตลอดชีวิต มนุษย์ที่เข้าใจสิ่งนี้จะไม่อิจฉาความสำเร็จชั่วคราวของใคร เพราะรู้ดีว่าหลายความสำเร็จนั้นต้องแลกด้วยพลังชีวิตที่ไม่ยั่งยืน การวัดแบบใหม่จึงถามว่า เรายังมีพลังจะทำสิ่งที่รักไปอีกนานแค่ไหน ไม่ใช่ถามว่าเราขึ้นสูงแค่ไหนในวันนี้ อินทรีไม่สะสมเหยื่อเพื่ออวด มันสะสมพลังเพื่ออยู่รอด การสะสมของมนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเราสะสมแต่ทรัพย์สิน แต่ไม่สะสมสุขภาพจิต ความสงบ และความสัมพันธ์ เรากำลังสร้างชีวิตที่ดูมั่งคั่ง แต่เปราะบางอย่างยิ่ง การวัดความสำเร็จใหม่จึงต้องรวมสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าไปด้วย เช่น ความสงบในใจ ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย และความสามารถในการอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องหลบหนี อินทรีอยู่คนเดียวได้โดยไม่โดดเดี่ยว เพราะมันไม่ทิ้งตัวเอง มนุษย์ที่ประสบความสำเร็จแบบอินทรีย์จะไม่ทิ้งตัวเองเพื่อให้โลกยอมรับอีกต่อไป เขาจะเลือกยืนอยู่ในจุดที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน แม้จะไม่โดดเด่นในสายตาคนอื่น การวัดความสำเร็จแบบนี้จะทำให้เราหยุดเร่ง และเริ่มลึก หยุดเปรียบเทียบ และเริ่มพัฒนาในแบบของตัวเอง ความกดดันจะลดลง และความชัดเจนจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะเราไม่ได้วิ่งเพื่อชนะใคร แต่เดินเพื่อรักษาเส้นทางชีวิตของตัวเอง อินทรีไม่ต้องชนะป่า แต่ต้องอยู่รอดในป่าอย่างสง่างาม มนุษย์ก็เช่นกัน ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการไม่แพ้ตัวเองในระยะยาว เมื่อเราวัดความสำเร็จใหม่แบบนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า หลายสิ่งที่เคยคิดว่าจำเป็น จริง ๆ แล้วไม่จำเป็น และหลายสิ่งที่เคยมองข้ามคือรากฐานของชีวิตที่มั่นคงที่สุด การวัดความสำเร็จแบบอินทรีย์จะค่อยๆ พาเราออกจากการไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุด และพาเรากลับมาสู่ชีวิตที่มีจังหวะของตัวเอง ชีวิตที่ไม่ต้องเร่งเพื่อพิสูจน์ แต่เดินอย่างมั่นคงเพื่อรักษาความหมาย และจากการวัดความสำเร็จใหม่นี้เอง เราจะเริ่มพร้อมสำหรับขั้นตอนสุดท้ายของ อี พี นี้ คือการจัดชีวิตทั้งระบบให้สอดคล้องกับอิสรภาพทางเวลาอย่างยั่งยืน ไม่ย้อนกลับไปสู่การเร่งรีบแบบเดิมอีก ซึ่งจะเป็นหัวใจของชุดที่ ห้า ชุดสุดท้ายต่อไปครับพี่
เมื่อมนุษย์เข้าใจอิสรภาพทางเวลา เข้าใจการใช้เงินอย่างมีสติ เข้าใจการใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่า และเข้าใจการวัดความสำเร็จแบบใหม่ สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือการจัดชีวิตทั้งระบบให้สอดคล้องกัน เพราะความเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ถ้าชีวิตประจำวันยังบังคับให้เรากลับไปเร่ง กลับไปดิ้น และกลับไปบินต่ำเหมือนเดิม
อินทรีไม่แยกการบินออกจากการพัก ไม่แยกการล่าออกจากการดูแลพลัง และไม่แยกการอยู่รอดออกจากการใช้ชีวิต ทั้งหมดเป็นระบบเดียวที่เกื้อหนุนกัน มนุษย์จำนวนมากล้มเหลวในการรักษาอิสรภาพทางเวลา เพราะแยกชีวิตออกเป็นส่วนๆ งานก็ส่วนหนึ่ง เงินก็ส่วนหนึ่ง ครอบครัวก็ส่วนหนึ่ง สุขภาพก็ส่วนหนึ่ง และแต่ละส่วนดึงพลังคนละทิศ จนสุดท้ายไม่มีส่วนใดสมบูรณ์ อินทรีสอนเราว่าชีวิตที่บินได้ยาวต้องเป็นระบบเดียวกันทั้งหมด ทุกการตัดสินใจต้องไม่ขัดแย้งกันในระยะยาว การจัดชีวิตทั้งระบบเริ่มจากการยอมรับข้อเท็จจริงว่า พลังชีวิตมีจำกัด และต้องถูกใช้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ความฝืน อินทรีไม่ฝืนลม มันอ่านลมและใช้ลมให้เป็นประโยชน์ มนุษย์ก็เช่นกัน ต้องเลิกฝืนชีวิตในแบบที่ไม่ใช่ และเริ่มจัดสภาพแวดล้อมให้สนับสนุนตัวตนที่แท้จริง การจัดระบบชีวิตจึงไม่ใช่การเพิ่มกิจกรรม แต่คือการลดสิ่งที่ขัดกับอิสรภาพทางเวลาออกไปอย่างจริงจัง ลดงานที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ลดความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง และลดภาระที่ไม่ได้สอดคล้องกับเส้นทางชีวิตในระยะยาว การตัดเหล่านี้อาจเจ็บในระยะสั้น แต่จะคืนพลังมหาศาลในระยะยาว อินทรีกล้าปล่อยพื้นที่ที่ไม่เหมาะ เพื่อรักษาท้องฟ้าที่มันบินได้ดีที่สุด การจัดระบบชีวิตยังต้องมีจังหวะที่ชัดเจน จังหวะทำงาน จังหวะพัก และจังหวะนิ่งเพื่อมองภาพรวม ไม่ปล่อยให้ทุกวันกลายเป็นวันเดียวกัน เพราะวันที่เหมือนกันหมดจะดูดพลังโดยไม่รู้ตัว อินทรีรู้จักฤดูกาลของชีวิต มันไม่บินแรงในทุกช่วง และไม่คาดหวังผลลัพธ์เท่ากันตลอดทั้งปี มนุษย์ที่อยากรักษาอิสรภาพทางเวลา ต้องยอมรับว่าชีวิตมีฤดูกาลและต้องจัดพลังให้เหมาะกับแต่ละช่วง ไม่เร่งตอนควรพัก และไม่พักตอนควรลงมือ การจัดชีวิตทั้งระบบยังหมายถึงการสร้างพื้นที่ว่างอย่างตั้งใจ เพราะถ้าชีวิตไม่มีช่องว่าง การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาไม่ได้ อินทรีต้องมีท้องฟ้าว่างเพื่อพุ่ง และต้องมีที่สูงเพื่อพัก มนุษย์ก็เช่นกัน ต้องมีเวลาว่างที่ไม่ถูกจับจองด้วยงาน หรือความคาดหวังของใคร เพื่อให้ปัญญาได้ทำงาน และเพื่อให้ทิศทางชีวิตได้ปรับตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ พื้นที่ว่างไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่คือแหล่งกำเนิดของความชัดเจนและความคิดใหม่ๆ การจัดระบบชีวิตยังต้องอาศัยวินัยที่สงบ ไม่ใช่วินัยที่บังคับ อินทรีมีวินัยในการรักษาพลังโดยไม่ต้องมีใครควบคุม มนุษย์ที่มีอิสรภาพทางเวลาจะไม่ต้องมีแรงกดดันภายนอกมาคุม เพราะเขาเข้าใจดีว่าถ้าใช้พลังผิดวันนี้ วันข้างหน้าจะต้องจ่ายแพงกว่า วินัยแบบนี้ไม่แข็งกระด้าง แต่มั่นคงและยืดหยุ่นตามสถานการณ์ การจัดระบบชีวิตทั้งหมดจะค่อยๆทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้น เพราะทุกอย่างมีกรอบชัดเจน ไม่ใช่กรอบที่จำกัด แต่เป็นกรอบที่ปกป้องสิ่งสำคัญ เมื่อระบบชีวิตสอดคล้องกัน เราจะไม่ต้องคิดทุกเรื่องใหม่ทุกวัน ไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองตลอดเวลา และไม่ต้องแก้ปัญหาซ้ำๆ พลังชีวิตจะเริ่มสะสมแทนที่จะรั่วไหล และเมื่อพลังสะสมมากพอ ความสงบจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายาม แต่มันจะกลายเป็นสภาพปกติของชีวิต
อินทรีไม่ได้สงบเพราะป่าเงียบ แต่มันสงบเพราะมันรู้ว่ากำลังอยู่ตรงไหนและกำลังทำอะไร มนุษย์ก็เช่นกัน เมื่อชีวิตทั้งระบบสอดคล้องกับอิสรภาพทางเวลา ความเร่งจากภายนอกจะไม่สามารถดึงเราออกจากเส้นทางได้ง่ายอีกต่อไป จากจุดนี้คำถามของชีวิตจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าจะจัดการเวลาอย่างไร แต่คือจะใช้เสรีภาพที่มีอยู่นี้ไปสร้างผลกระทบแบบไหนให้โลก โดยไม่สูญเสียตัวเอง และคำถามนี้เองคือประตูของ อี พี ถัดไปของบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปด ซึ่งจะพาเราไปสู่การใช้พลังอินทรีย์ในระดับที่ลึกกว่านี้อีก ไม่ใช่แค่ชีวิตของตัวเอง แต่เพื่อคุณค่าที่จะทิ้งไว้ในโลกอย่างสงบมั่นคง และไม่หลงทางครับพี่